สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ #Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมเคยมีความฝันไหมคะจะเชื่อว่าทุกๆ คนเนี่ยจะต้องมีความฝันค่ะ แต่อย่างหนึ่งนะคะก็คือความฝันเนี่ยชอบมาพร้อมกับทางแยกของชีวิตค่ะ นั่นคือถ้าเรามีความฝันอย่างหนึ่งเมื่อถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอกาสมาถึงเรา มันมักจะเป็นทางแยกที่เราจะต้องเลือกระหว่างความฝัน และทิ้งอีกอย่างหนึ่งเสมอค่ะ หลายคนแม้จะเลือกความฝันไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังเฝ้าวนเวียนถามตัวเองว่าเอ๊ะฉันได้เลือกในสิ่งที่ถูกแล้วหรือเปล่า ฉันเสียดายสิ่งที่ฉันทิ้งไปหรือเปล่า แขกรับเชิญของ #Switch วันนี้ค่ะ เธอมีความฝันว่าวันหนึ่งเธออยากทำงานในวงการบันเทิง เธอเลือกเมื่อถึงทางแยกของชีวิต เธอทิ้งทุกอย่างค่ะ และที่สำคัญคือ เธอบอกว่าไม่เสียดายอะไรเลย แขกรับเชิญของ #Switch วันนี้นะคะ เป็นนักแสดงชั้นนำของเมืองไทย จะเป็นใครกลับมาพบกันช่วงหน้ากับ #Switch ค่ะ #Switch #Switch คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญวันนี้เรียกว่าอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่า ขอเสียงปรบมือจากทุกท่านนะคะ ต้อนรับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงค่ะคุณ Ann Thongprasom ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 มีป้ายไฟไหม
มันก็ควรจะต้องมีนะคุณ
เป็นยังไงบ้างเรื่องที่ผ่านมาแอบรักออนไลน์
ค่ะ แซ่บสุดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องแรกอ่ะมันเหมือนแบบเราทำไปเราไม่ได้ติดเขาเรียกอะไรนะเราไม่ได้มีต้นทุนเราไม่ได้มีใครมองแล้วเราจะแบบนั้นแล้วเราก็ไม่รู้ตัวเราเองว่าเราถนัดอะไรรู้แต่มันมีแต่ใจอยากทำ
อ่า อ่า อ่า
อะไรเงี้ยอ่ะก็ทำก็ใส่ไปอะไรเงี้ยแล้วก็พอมาเรื่องที่3พอเราทำงานเยอะเรารู้มากไง
อืมอืม
แต่ก่อนทีมงานถืออะไรมาอย่างหนึ่งเราก็จะแบบเอ้ยเรานี่เราพอใจอะไรเงี้ยก็สวยดีแค่นั้นจบ
อ่าอ่า แต่พอ
พอมันต้องมี3อย่างให้เราเลือกอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเรื่องมากขึ้นน่ะก็เลยกลายว่าเราคิดเยอะทำการบ้านเยอะ
อ่ะ เรื่องแอบรักออนไลน์
เรื่องแอบรักออนไลน์ทีนี้ความยากคือความกลางของมันเนี่ยแหละความสีเทาของมันความไม่สุดไปทางใดทางหนึ่งอ่ะคือความยากว่าจะทำไงให้พอดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะว่าเล่นแรงอ่ะเล่นง่ายแอนว่าเล่นกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มกลางๆเล่นยาก
เข้าใจ อืม อือฮึ อืม ใช่ ถูก แต่อย่างหนึ่งที่จ๋าเห็นชัดๆของแอนเลยอะคือแอนจะเป็นคนที่ใช้ความรักนำทางไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องหรือการใช้ชีวิตทีนี้อยากพูดเรื่องหนึ่งคือจุดเปลี่ยนของชีวิตแอนเรารู้แหละว่าตอนเด็กๆชีวิตแอนก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมา
อืม ใช่
เป็นยังไงบ้างตอนเด็ก
ใช่ คือแอนเป็นเด็กแอนอยู่กรุงเทพนะแต่แอนอยู่ชานเมืองเพราะฉะนั้นชีวิตแอนเกิดมาแบบอยู่กับการปลูกผักปลูกกล้วยไม้อะไรเงี้ยหมายถึงว่ารอบบรรยากาศนั่งรถเดินไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านมาแล้วก็เจอบรรยากาศเงี้ยแอนก็จะเป็นเด็กซื่อๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า อืมอืมอืม ประมาณอย่างนี้ อือฮึแต่ว่าชอบดูละคร
ชอบเพราะมันไม่มีอย่างอื่นให้เสพอย่างบ้านแอนไม่มีทีวีนะคือมีทีวีเก่าครึ่งนึงมันเป็นขาวดำอ่ะแล้วมันก็ดูไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็
อ่าอ่า
เอาตั้งไว้เป็นสวยๆโชว์ว่าบ้านฉันมีทีวีอะไรเงี้ยแค่นั้น
เป็น prop แต่อย่าคิดว่าจะเปิด
มันเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไปดูบ้านลุงอะไรเงี้ยพอไปลุงก็เวลาเย็นก็ต้องดูละครอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็บางทีอยากรู้ต่อทำไงดีก็ขี่จักรยานไปในเมืองโคตรไกลเลยอะไรเงี้ย
มีพระเอกในดวงใจมะ
มีตอนนั้นมีพี่ตินเศรษฐโชติชอบสูงใหญ่ตีตีอะไรอย่างเงี้ยชอบมากรักมากแล้วตอนนั้นก็ต้องเอารูปพี่เขาใส่กรอบเล็กๆแล้วก็ใส่ไปในกระเป๋าเสื้อนอนอะไรเงี้ยจริงแอนคลั่งมาก
อ่า ชอบ <laughs> ใส่กรอบเงี้ยเหรอ เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ จริงเหรอได้ข่าวว่าถึงขั้นข้ามถนนไปเฝ้าแอบดูเผื่อได้เจอเขาขับรถเข้าช่องสาม
อ๋อ ใช่คือถ้าหลังจากนั้นอ่ะก็เริ่มรู้ว่าช่อง3มีการไปยังไงเงี้ยแล้วก็ ไปดูหน่อยก็ไปยืนรอก็ไม่เห็นมีใครก็เจอแต่ยามอะไรเงี้ย <laughs> คือแอนนี่เป็นเด็กขี้กลัวนะสมัยเด็กเราไม่ใช่ไปแล้วเฮ้ยพี่หนูอยากดูดาราแอนไม่ได้เป็นคนมี act อย่างนั้นอะไรเงี้ยแอนจะแบบว่าจดจดจ้องจ้องทำตัวน่าสงสารอะไรเงี้ยมาแอบดูพอเขาไล่ก็ตกใจแล้ววิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า นี่เล่นใหญ่เหมือนกันนะแล้ววันนั้นรู้ตอนนั้นรู้ไหมว่าตัวเองอยากทำงานวงการบันเทิง
จริง คือรู้ว่าชอบก่อนรู้ว่าชอบมีความสุขแล้วพอเราโตไปเรื่อยๆอ่ะแอนรู้สึกว่าที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของแอนอ่ะกระแดะไหมคือมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าเราโตแล้วไงเราอยากไปจากตรงนี้เราไม่พออ่ะเอ๊ะเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้อ่ะมันไม่มีเราไม่
อืม อ่าอ่า อ่านึกออก
enjoy แล้วเพื่อนโตมาเพื่อนเราไปทำอาชีพนั้นคนนี้ไปทำอาชีพนี้แอนเคยลองนะไปแบบว่าไปทำโรงงานอย่างเงี้ย
อ่า
ไปใช้แรงงานเด็ก
เธอเป็นสาวโรงงานด้วย
เป็นสาวโรงงานมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นแรงงานเด็กนะไม่ใช่สาวโรงงานแบบโตเป็นสาวแล้วไปทำ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
คือใช้แรงงานเด็กเราได้ค่าตัวถูกกว่าปกติอันนี้ต้องทำเพราะว่า
อ่าโอเค
มันนะมันต้องหากินอ่ะมันต้องหากินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี inspire มันไม่มีอะไรไปต่ออ่ะก็เคยไปจ้ำล้างขวดกระทิงแดงก็ทำ
มันก็ลองอ่ะมันลองถูกถูกอืมไม่ตอบโจทย์ฉันเออเออ
จริงคือล้างขวดน่าสงสารอีล้างขวดนี่ก็ใช้แปรงแล้วเป็นเครื่องเหมือนคล้ายๆมอเตอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วอีเครื่องก็จะแบบว่าอยู่อย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนนั่งล้อมกันเป็นตัวยูอ่ะเป็นอย่างเงี้ยแล้วอีเครื่องก็จะมีเอาแปรงยื่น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 ไปคนละฝั่งแล้วเราก็นั่งประจำแปรงของเราแปรงก็จะหมุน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 อย่างเงี้ย
น่าสงสาร เออเออ เออเออ เออเออเออ เออเออเออ เราก็เอาขวดใส่
เราก็เอาขวดเนี่ยต้องหาจังหวะแบบให้มันนึกออกว่า
<laughs>
มันอันตรายมากนะ
นั่นน่ะดิ
จริงแล้วไอ้ก็ต้องแบบจังหวะแบบเอ้ยใจก็ได้แล้วก็ต้องจับมันแล้วมันลื่นเขาจะมีน้ำยาชนิดหนึ่งที่ทำฆ่าเชื้อโรคในนั้นแล้วหมุนหมุนแล้วบางทีอีเพื่อนที่ฝั่งตรงข้ามมันจับไม่ได้เราก็ต้องคอยหลบขวดมันนึกออกว่าคือชีวิตมันแบบอะไรรู้สึกเฮ้ยแล้วถ้ามันฟาดแอนหลบได้ทุกครั้งไม่เคยหัวแตกอย่างเหตุการณ์นี้นะคือเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะก็เลยแบบอะเราต้องทำอะไรสักอย่างฉันชอบอะไร
มันอ่า อ่าอ่า เออเออนึกออก เออ
เฮ้ยฉันชอบอันนี้โอ้สวยงามดีเพราะในละครมันมีที่นอนแบบนี้เราอยากมีที่นอนแบบนี้เราอยากเป็นเจ้าหญิงเราอยากแบบว่าเป็นนางเอกอะไรเงี้ยละครน่ะเป็นตัวเปิดโลกแอน
อยากเป็นเจ้าหญิงอืม อืม
ถ้าถามแอนนะทำให้แอนเห็นว่าชีวิตคนมันมีอ๋อ
มันมีหลายอย่าง
กติกามารยาทเวลาเขาสอนว่าขึ้นไปแกต้องก้มหัวให้ผู้ใหญ่ทำไมคนนี้โดนตบอ๋อมึงปากไม่ดีอะไรเงี้ยสมมติหรืออะไรเงี้ยนึกออกว่า
นี่ไง คุณผู้ชมคะละครมันให้อะไรมากกว่าที่เราคิด
มันให้นะ
อ๋อ
ยายแอนไม่มีเวลาสอนแอนก็ให้ละครสอนแอนนี่แหละเราก็รู้ว่าอีเนี่ยมันคือการแสดงแล้วเราก็รู้ว่าอีนี่มันตัวร้ายเราจะไปเอาเยี่ยงอย่างมันทำไมคือเราชัดเจนเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็เลือกฟังอะไรดีๆสิ
อา อา นี่ไง อาถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ยไอ้สิ่งไม่ดีก็มีไปก็ไม่ได้ว่ากันแต่เราก็หลงรักแล้วมองแต่คนดีอ่ะเราไม่เห็นจะต้องแบบอุ้ยฉันอยากจะไปเลวเหมือนอีนี่เลย
อา ถูกต้อง อาๆๆๆ
เพราะท้ายสุดมันก็สรุปจบว่าเลวมันก็ต้องได้แบบเนี้ยชีวิตก็ต้องจบแบบเนี้ยเราก็จะรู้ตัวนั่นแหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเราต้องออกจากนี้แอนก็ไปสมัครก็เหมือนแบบหาก่อนช่องทางอะไรที่เขาจะรับเด็กอายุ13อย่างเราก็คือพอจบป.6
อา ถูก
ก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
อาๆ
อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเรียนต่อแต่ว่าเราก็ต้องหาเงินต่ออะไรอย่างเงี้ยหาเงินเรียนเองอะไรเงี้ยอ่ะก็เลยไปสมัครกับ
อะฮะ อืม
Five Star เอ้ยไม่ใช่ Five Star อ๋อ Five Star นี่คือ อยากดูหนังก็เหมือนอยากดูหนังลด
Five Star
20% อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเอารูปตัวเองพร้อม
ดีมาก
<laughs> ชื่อที่อยู่แล้วก็เอารูปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไปติดบัตรหรือไงเงี้ยแล้วก็ส่งรูปตัวเองไปก็ไม่ได้อะไรไม่ได้การคาดหวังที่จะเป็นดาราอะไรขนาดนั้นไม่ได้เป็นช่องทางแต่ว่าไอ้ที่เป็นช่องทางคือวัยน่ารักก็คือไปตามที่อยู่ของเขาในหนังสืออะไรเงี้ยไปนั่งรอแล้วเขาก็ให้ลองไปถ่ายรูปนึงแล้วให้เสื้อมาใส่อะไรเงี้ยแล้วก็
เออๆๆ ไม่ได้คิดว่าเป็นช่องทาง อาๆๆๆ โอ้โฮ
ให้เสื้อกลับบ้านชุดนั้นเลยอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นไหม
โคตรตื่นเต้นคือแอนรู้เลยว่าสารแห่งความสุขอ่ะมันเป็นเยี่ยงนี้ใช่ชีวิตนี่แหละใช่มันสนุกว่ะมันตื่นเต้นมันสั่นมันแบบ มันมีแรงบันดาลใจเลยขึ้นรถเมล์ไม่สนเลยจะได้นั่งหรือเปล่าแอนจำได้นะว่าแอนยืนแล้วแอนก็คิดเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเมื่อกี้ฉันไม่น่าพูดอย่างเงี้ยเขาเลยเสลอว่ะอะไรเงี้ยเขาก็มีอะไรเงี้ยบางทีแอนก็เป็นบ้านมาก
เออๆๆ ผิดจังหวะสินะ
ใช่ หรือตอนนั้นที่เราแต่งหน้าเสร็จเขาก็พี่แล้วหนูจะเอามันออกยังไงหน้าคือไม่รู้จริงๆว่าวิธีจะล้างหน้าออกต้องทำไงก็ใช้น้ำยาล้างจานผสมคือตอนนั้นแอนไม่รู้หรอกว่าน้ำยาล้างจานมันจะทำร้ายอะไรเรามากมายหรือเปล่าก็ล้างแต่ไม่ได้ล้างเอาแช่นานเราก็ต้องล้างเพื่อให้มันหลุดไปอย่างเงี้ยก็ถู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 แล้วบวกกับสบู่ที่มันเป็นก้อนกลางๆเหลี่ยมๆแห้งๆอยู่ตรงนั้นน่ะผสมก็ล้างก็เอากลับบ้านไปอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ฮะ แห้งๆแห้งๆ แล้วหลังจากนั้นบูมเลยไหมพอออกไว้น่ารักไป
ก็ไม่ได้บูมจริงๆแอนถือว่าเป็นเด็กที่สัดส่วนหุ่นแอนไม่ได้ดีไงนึกออกปะคือตัวเล็กพอมาเนี่ยพวกนัทธัญญาแคทอิงลิชเนี่ยก็เจอที่นี่แล้วพวกนี้จะเป็นดาว
จ้ะ นี่คือเจอกันที่นี่ อืมๆอา
คือหมายความว่าถ้าพวกนี้ไม่ว่างจริงงานถึงกระเด็นมาถึงแอน
โถเออๆๆเข้าใจอืมแล้วเข้ามาที่
นึกออกไหมคะแอนก็เลยก็เลยได้งานมาอะไรอย่างเงี้ย
Five Star ได้ไง
แล้วเสร็จพอตรงนั้นปุ๊บไฟว์สตาร์ก็เห็นพอดีจังหวะเห็น
ไอ้บัตรที่ส่งไป
ที่
สมัครขอ 20%น่ะเหรอ
นั่นแหละ ใช่แล้วพี่หนึ่ง
อา
PR 5 Star เป็นคนเห็น
อา
เด็กคนนี้หน้าตาโอเคอะไรเงี้ยก็เลยเรียกมาเรียกไม่ได้เรียกมาเอาบาตรแต่เรียกให้มา cast โกจ๋าป่านนะโกแต่เป็นจังหวะที่เราอะได้ไปลองกับวัยน่ารักบ้างไง
อืม อาๆ
มันก็เลยจังหวะพอดีกันก็เลยได้หลังจากนั้นก็มาตามขั้นบันได
พอได้มาเล่นหนังความรู้สึกมันเป็นไงมันตอบโจทย์ชีวิต
คือเล่นหนังก็สนุกนะแอนก็โคตรชอบเลยอะมันเป็นอีก step ที่มันจริงๆถ้าถามแอนไม่ได้ชอบเป็นนางแบบนะแอนชอบเป็นดารามากกว่าอะไรเงี้ยชอบเป็นนักแสดงอันนี้มันก็แน่นอนอะโหฟินได้ค่าตัว 20,000จำได้เล่น6เดือนแชร์วันไปซิว่าออกกองวันเท่าไหร่
อา อาๆ เออ
20,000 ความยาว6 เดือน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนอนเป็นบ้านพักแบบเหมือนบ้านแบบบ้านไม้บ้านพักครูอะไรอย่างเงี้ยใช่อยู่อย่างนั้นนะรวมกัน12คนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
บ้าน ป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ แต่ถามว่า20,000นั้นเป็นไง
คือไม่เคยสนใจเงินเลยบอกตรงขนาดจนนะ
นี่ไง
คือไม่เคยนับเลยอ่ะ
ความสุขมันล้นจริงๆ
มันล้นนะระหว่างทางมันได้ตรงนั้นมันทดแทน
วันที่รู้สึกว่าฉันมีชื่อเสียงอะคือวันไหน
คือจ๋าถามแบบอย่างเงี้ยแอนนั่งนึกนานกันนะเหมือนแบบว่าเอ๊ะแอนเป็นคนไม่มีแจ็คพอตอะแต่ถ้าถามว่าพอเฮ้ยอันนี้สะกิดให้รู้สึกก็คือมีหมูแดงที่เริ่มรู้สึกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะตอนนั้นเริ่มแล้วก็จากบทจากเล่นเป็นนางเอกก็เล่นเป็นตัว3แอนก็เริ่มรู้สึกคันเนื้อคันตัวละ
อืม มีหมูแดง อืม ตัวสามเลยเหรอ
ตัว 3เลยจากตัว1นะไปเป็นตัว3แอนก็เริ่มรู้สึกแบบแอนมีศักยภาพมากกว่านั้นน่ะแอนทำได้มากกว่านั้นน่ะอะไรเงี้ยเราคือไม่ได้รังเกียจตัว3แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาแม่จ๋าแหละอาจิ๋มอะโทรมาหาแอนแล้วบอกมาเล่น3ใบไม่เถากันป่ะแอนก็โอ้โหอาจิ๋มมาแบบมีลูกส่งมาเลยแบบ
อืมอืม อืมอืมอืม เข้าใจ อ่า ใช่ อ่า
ยื่นมาพอดีกำลังคันเนื้อคันตัวพอดีอะไรเงี้ยเอาพุ่งมาเลยก็อามาก็มากับอาจิ๋มเรื่องแรกสำหรับช่อง3
อ่า อ่าอ่าอ่าพุ่งมาเลยมะ อืมนี่ไงการที่คนคนหนึ่งต่อให้ค้นพบความฝันของตัวเองแล้วนะมันก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันจะง่ายดายกันไปหมดเลย
ใช
ใช่ไหมเดี๋ยวเบรกต่อไปเราจะมาคุยกันต่อว่าหลังจากที่ย้ายมาช่อง3แล้วหลังจากนั้นชีวิตแอนเป็นยังไงบ้างต้องทิ้งอะไรไปบ้าง
่ อืม อืม อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะขอให้แอนให้ happy tip สำหรับเด็กๆที่กำลังจะเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงและอยากจะมีอาชีพที่ยาวนานอย่างแอนจะต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวให้แอนบอก happy tips ค่ะ
กี่ข้อ
5 5 5
โอ้โหทำไมเยอะจังอ่ะ
โอ้ยขี้บ่นนะ
<laughs> คิดเองบ้างสิคุณ
ไม่คิดอ่ะ
Happy Tips หลักในการทำงาน 5 ข้อเหรอคะสำหรับแอนก็มี1เลยก็คือการจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีหัวใจเป็นตัวนำคือเราต้องรักกับงานที่เราทำอะไรเงี้ยหรือรักกับสิ่งนั้นที่เราจะอยู่ร่วมกับเขาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เราก็ต้องจริงใจกันคือรักกันมันก็ต้องจริงใจกันอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกแอนนะสำหรับแอนข้อ1แล้วก็ข้อ2ก็คือเมื่อเรารักแล้วเลือกที่จะทำงานชิ้นนั้นแล้วเราจริงใจกับเขาแล้วเราก็ต้องทำการบ้านเพื่อให้เขาพัฒนาเติบโตอะไรเงี้ยค่ะทำการบ้านกับงานที่เราทำอะไรเงี้ยนะคะนอกจากทำการบ้านแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องซื่อสัตย์กับงานที่เราทำอยู่เสมอคือซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองเราไม่ทำลายอาชีพเราเองไม่ทำลายสิ่งที่เราจะทำอะไรเงี้ยเราต้องให้เกียรติเขาอะไรเงี้ยในความรู้สึกแอนนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อ4ก็คือนอกจากเราจะทำงานทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีการเกี่ยวข้องกับสังคมหรือคนข้างนอกแน่นอนมันก็ต้องมีการเคารพกติกามารยาทของสังคมว่าเราจะต้องไม่ไปล้ำเส้นเขาไปเอาเปรียบเขาเพื่อให้ได้งานที่ดีมาต่อให้เรารักและจริงใจกับงานแค่ไหนแต่ถ้าเราไปเอาเปรียบคนอื่นมันก็ไม่โอเคนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีมิตรไมตรีที่ดีงามอะไรเงี้ยคือมุ่งมั่นตั้งใจซื่อสัตย์ไม่คดโกงใครแต่หน้า ไม่รับแขกหรือ <laughs> ไม่มีความน่ารักไม่มีความ nice เลย มันก็ขาดเสน่ห์ในการที่เราจะอยู่ร่วมกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเราต้องมีจิตใจและมีมิตรภาพที่ดีกับคนอื่นด้วยค่ะ
Hashtag switch.
Hashtag Switch เอาละค่ะกลับมากับ Hashtag Switch นะคะไม่เสียเวลาเหมือนเดิมเข้าเลยมาช่อง3 3ใบไม่เถาโดยแม่ดิฉันอ่ะทีนี้เรามาถึงช่วงการเข้ามาเล่นละคร
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นจุดเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนพอมาช่อง3ก็เปลี่ยนเลย
ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่
คือตอนมาหาตอนอาจิ๋มเนี่ยแอนก็ยังเล่นเป็น3ตัวนะเล่นเป็น3ไม่ใช่3ตัวเล่น 3 นางเอกนะก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหมาถึงจะมาเป็นนางพญาเฉิดฉายก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยอ่ะก็ค่อยๆว่าอาจิ๋มขาบทไหนดีสุนุขอบทนั้นนะคะ
สามนางเอก อืม อืมอืมอืม อ่าจำได้
พูดตรงๆเลย
ฉันจำประโยคนี้ได้จริงๆฉันอยู่ด้วยถ้าจำไม่ผิดตอนที่คุณขอ
ใช่เพราะเธอก็นั่งเล่นดินเล่นทรายอยู่ตอนนั้นฉันเห็น <laughs> เธอก็ยังเด็กน้อยอยู่
ฉันเล่นบาร์บี้นะ
เธอก็เล่นบาร์บี้อยู่แล้วก็เป็นน้องฉันก็ไม่ค่อยแยแส
แต่ที่เรียกว่าทำให้คนรู้ว่าแอนมีศักยภาพในการแสดงสำหรับจ๋านะจ๋าว่าสองนารีปะ
อันนั้นนะถือถ้าถามว่าถามจ๋าตอบคำถามจ๋าอีกอย่างนึงก็อันนั้นนะที่รู้สึกหนักจากหมูแดงแล้วมาแล้วก็รู้สึกพีคสุดๆอ่ะ
อ่า
คืออันนั้น
คือหลังจากตรงนั้นน่ะพอเรารู้สึกว่าเราได้เข้ามามีอาชีพเป็นนักแสดงจริงจังเราได้แสดงศักยภาพที่เต็มที่มีความสุขของเราจะเคยคุยกับแอนตอนนั่งกินข้าวกันแล้วแอนบอกว่าแอนเลือกแล้วแหละว่าแอนจะเป็นนักแสดงแล้วนะตอนนั้นแอนก็เลือกที่จะทิ้งชีวิตส่วนหนึ่ง ที่จะใช้ชีวิตสนุกสนานหรือว่าไปเที่ยวกลางคืนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เต็มที่กับชีวิตซึ่งบางทีมันก็อาจจะทำให้เกิดข่าวไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่แอนบอกว่าแอนจะคงสภาพของการเป็นนักแสดงที่ดีตรงเนี้ยตอนนั้นคิดอะไรนี่
ต้องยอมรับอย่างว่ายุคเรามันเป็นยุคที่มันเหมือน conservative กว่านี้เนาะ
อ่าใช่
คือมันแบบมันจะเราก็ต้องรู้ตัวเราแหละว่าเราถ้าจะเลือกที่จะอยู่อย่างที่จ๋าบอกอะอยู่ในที่ที่เป็นคนมองเข้ามาแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีเนี่ยแอนก็ต้องดึงตัวเองออกมาจากที่ที่มันเสี่ยงกับการที่จะเกิดอะไรไม่ดี
อืม อือฮึ ใช่
อย่างเช่นแอนแค่ครั้งหนึ่งแอนเคยแบบตอนอันหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนคืนเขาเลี้ยงปาร์ตี้กันแล้วไปผับอย่างเงี้ยแอนก็ไปเต้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับบ้านมาแม่ยืนน้ำตาไหลอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงเหรอ
ใช่แม่แอนก็เหมือนแบบแม่แอนเหมือนแอนรู้เลยว่าคำถามจากตาแม่แอนเหมือนไปทำอะไรมา
อ่า
ไปพลาดท่าอะไรใครมาด้วยหรือเปล่าจริงๆนะมันผู้หญิงมันมองกันรู้เลยแล้วก็แม่เป็นขนาดนี้เลยเขาห่วงเราขนาดนี้เลยเหรออันนี้จุดเริ่มต้นนะอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกเอ้ยว่ะแม่เขาก็บอกว่าที่เขาห่วงเพราะเขารู้เราไม่อะไรหรอกแต่เขาไม่รู้ใครจะฉุดเราไปทำอะไรหรือเปล่าหรือเมาหรือโดนใส่ยาหรืออะไรเขาก็ดู
เขาคิดอย่างนั้นเลยนะเอาจริงๆอ่าอ่า ถูกต้อง สมัยก่อนวงการมันก็ดูน่ากลัวมันก็มีความน่ากลัวอ่ยู่
อย่างเงี้ย ใช ใช่อะไรเงี้ยเราก็เนอะพอผู้ใหญ่สอนมันก็ใช่นะคืออย่าเอาตัวไปเสี่ยงในที่ที่เราคิดว่าเรา control ตัวเองไม่ได้อะ
อืมอืม
ก็แค่ดึงตัวเองออกมามันดูแลง่ายกว่า
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเราต้อง keep มันต่อเราต้องทำมันต่ออะไรเงี้ยอย่างสมัยก่อนเราก็เป็นนางเอกเราก็ต้องแบบเรียนหนังสือเราต้องมีความรู้เพราะแอนความรู้แอนกลวงมากแอนจบแค่ป.
อืมอืม
6 พอม.
อืมอืม
1 ถึงม. 3แอนก็ไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่ไอ้เริ่มเรียน5
อ่าอ่า
โมงเย็นเลิก3 ทุ่มแล้วเสร็จม. 4 ถึงม. 6แอนก็ใช้วิธีสอบเทียบ
อ่าฮะ
ซึ่งแอนไม่มีชีวิตช่วงวัยตรงกลางวัยรุ่นตรงนั้นเลยชีวิตตรงนั้นขาดก็ทำแต่งงานแล้วก็ skip ตรงนั้นไปพอเข้ามหาวิทยาลัยก็เลยแบบเราต้องเรียนน่ะเรา
อือฮึ
เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีอะไรเงี้ยเราต้องดีกับตัวเราเริ่มต้นรักตัวเองก่อนแต่ผลรายได้ตรงนั้นมันก็กลายเป็นว่าคนที่เป็นแฟนคลับเราเขาก็ชื่นชมในสิ่งที่เราทำพ่อแม่เขาก็ให้ดูเราเป็นตัวอย่าง
อืมอืมอืม อืม อ่า
อะไรเงี้ยเขาก็โอเคแล้วก็มันก็ดีเนาะมันดีไปหมดนะตอนนั้นคิดเอาเองว่าการศึกษาจะทำให้เราฉลาดในทุกๆเรื่องแต่พอไปเรียนแล้วล่ะแอนผ่านชีวิตปริญญาโทมาแอนเลยรู้เลยว่าระหว่างทางครึ่งหนึ่งต่างหากที่มันก็จำเป็นเหมือนกัน
อืม อืม อืมชีวิตอีกครึ่งหนึ่งคืออะไร
ก็คือนั่นแหละการหาประสบการณ์แอนก็เลยเชื่อว่าแล้วทุกวันนี้พอแอนมาเป็นผู้จัดอีกอะแอนเลยบอกโอ้โหชีวิตจริงอะมันแซ่บกว่าในรั้วโรงเรียนอีกอะจริง
อ่า ถามอันงั้นถามอันนี้นิดนึงเคยนึกเสียดายไหมมองย้อนกลับไปเอ๊ะเรามีช่วงชีวิตช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่เต็มที่กับชีวิตเลยฉันไม่ได้ใช้ชีวิตช่วงนั้นเลยอะไรเงี้ย
สิ่งหนึ่งที่แอนเสียใจคือแอนเที่ยวน้อยไปมานั่งนึกย้อนไปอ่ะแอนเที่ยวน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยแอนเก็บเหมือนแอนสะสมความรู้ทางโลกภายนอกมาน้อยเพราะฉะนั้นของเก็บใส่ในลิ้นชักแอนจะน้อย
อ่า อืมอืมอืม อืม
พอวันหนึ่งแอนมาเป็นผู้จัดแอนอยากหยิบของในลิ้นชักนั้นกลับมาใช้
อืม
กลับไม่ค่อยจะมีให้เลือกนะก็เลยต้องมาเรียนรู้ใหม่ อะไรอย่างเงี้ย
จะเพิ่งเห็นอย่างหนึ่งก็คือเพิ่ง2-3 ปีที่ผ่านมานี้เองจะเพิ่งเห็นแอนออกเดินทาง
เชื่อไหมแอนไปมาเยอะมากแต่แอนสมัยก่อนแอนเที่ยวอีกอย่างหนึ่งพอไปถ่ายแบบฝรั่งเศสขอไปเช้าเย็นกลับได้ไหมคะ
อืม ไม่เคยได้เห็นเลย อุ๊ยตาย
คืออยากไปนะอะไรอย่างเงี้ย
คุณไปฝรั่งเศสไปเช้ายังคุณไปพัทยาหรือเปล่า
คือนี่ไงจึงบอกว่าทำมาแล้วคือจะเรียกว่าเวอร์ไปเช้ายังไปวันนี้กลับพรุ่งนี้อย่างนี้ดีกว่า
ไปค้างไม่ได้ค้างด้วย
คือค้างคืนหนึ่งคือมันจะเป็น
อ่าอ่า
flight มันจะเป็นจำ detail ไม่ได้ก็เป็นเหมือนแบบว่าพอไปถ่ายแบบไปถึงปุ๊บตอนเช้าของที่นั่นแล้วพอตอนเย็นคืนนั้นกลับบินกลับจนแอนเข้าไป
ไปถึงเช้า
immigration บอกว่าคุณเข้ามาทำอะไรอ่ะคุณบอกว่าอยู่แค่วันเดียว
คุณขายยาหรือเปล่า
คุณค้ายาหรือเปล่าแอนโดนกักตัวเลยนะมันประหลาด10ทริป8ทริปแอนโดนค้นตัว8ทริปอย่างเคนมีครั้งนึงก่อนเล่นละครกับเคนตอนนั้นยังไม่ได้สนิทกัน
เออเออ อ้าว อืมอืมอืม
ก็ไปถ่ายอะไรกันที่เยอรมันกับเคนนี่แหละก็ไม่ค่อยคุยกันอะไรเงี้ยพอแอนไปทำงานเสร็จแอนก็กลับเคนเที่ยวต่อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หันไปมองเคนไปไหนต่อเคนก็เดินดูอะไรของเคนไปอีนี่ประหลาดอะไรเงี้ยไม่กลับบ้านอะไรเงี้ย
ประหลาด แกนั่นแหละประหลาด
ใช่แล้วเอ้ยทำงานเสร็จจบภารกิจก็กลับซิครอบครัวเราอยู่บ้านเรากลับไปหาแม่เราอะไรเงี้ยเราคิดอย่างนั้นอีเคนเองประหลาดอะไรเงี้ย
ตอนนั้นแอนได้ฉายาว่าขี้เหนียว
ใช่อาจจะตรงเนี้ยคนก็รู้สึกนี่ไม่เที่ยวไม่ช็อปไม่ซื้ออะไรก็ฉันไม่ต้องการอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าฉันอยากจะเก็บตังค์นี่มันอย่างนั้นนะ
อ่า
คือมันไม่มีความต้องการแต่พอช่วงกลางชีวิตที่ว่าช่วงที่แอนบอกเที่ยวอย่างนั้นนะแอนมีอย่างอื่นที่แอนมีทำมากมายไงเดี๋ยวต้องกลับ
ความสุขเรามันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่มันเยอะไปหมดเดี๋ยวต้องกลับมาถ่ายละครนะเดี๋ยวก็ต้องไปเรียนหนังสือเอาเขาถ่ายแบบก็ไม่อยากทิ้งแล้วก็อยากจะไปฝรั่งเศสกับเขาก็ทำแม่งทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแต่ทำอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อืม <laughs> แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งพอมาถึงจุดเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนี่แหละพอพูดถึงพี่เคนขึ้นมาอีกทีหนึ่งคืออุ้มรักมา
ก็มาเป็นเรื่องอุ้มรัก
โหย
อันนั้นอะ
ดังอะไรขนาดนั้นอ่ะอืม
ซึ่ง ดังมาก นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่จำค่อนข้างจำได้ว่าเป็นงานที่แบบ
อืม
โอ้โหแบบงานดีอ่ะ
อืม เดี๋ยวก่อนเอาเข้ามาถึงอุ้มรัก รู้สึกว่ายังมีอีกยาวมากเลย ขอจบเบรกนี้วันนี้ก่อน คิดว่าสัปดาห์หน้าต้องคุยต่อละ
ฮะ ฉันได้เงิน2เทปเหรอนี่นะคำนวณนี่มาพูดเล่นฉันพูดเล่น
ใช่ นี่ไง ฉันพูดแล้วฉันว่าเธองก
<laughs> ฉันว่าเธอฉันเปลี่ยนคำพูดใหม่
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับ Ann Thongprasom อีกหนึ่งครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Hashtag switch Hashtag switch คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะไม่มีเมนูไหนที่จะสวยไปกว่าสมูทตี้อีกแล้วค่ะแต่จะเชื่อนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยพอจะเริ่มทำสมูทตี้แล้วก็เอ๊ะไม่รู้จะเริ่มต้นที่ตรงไหนวันนี้นะคะจะมี 5 อย่างค่ะสิ่งที่จำเป็นสำหรับการทำสมูทตี้นะคะที่ถ้าคุณรู้ 5 อย่างนี้รับรองว่าคุณจะทำสมูทตี้อะไรก็ได้ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือผลไม้ค่ะผลไม้หรือผักนี่ก็ได้นะคะอย่างเช่นถ้าผักก็จะเป็นพวก spinach เป็นผักใบอ่อนนะคะผลไม้ก็แล้วแต่จับคู่เลยอย่างเช่นสตรอเบอรี่กับกล้วยอะโวคาโด กับมะม่วงถ้าไม่แน่ใจผลไม้อะไรก็ได้ค่ะกับกล้วยไว้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติเบาลงมากลมกล่อมมากขึ้นใช้เป็นผลไม้สดหรือว่าผลไม้แช่แข็งก็ได้นะคะแต่แนะนำให้ใช้ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะจะได้ประโยชน์มากที่สุดอันนี้คืออย่างแรกนะคะอย่างที่2ก็คือ liquid base หรือว่าของเหลวค่ะเราเลือกได้ก็อันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนมสดนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์ น้ำเปล่าก็ได้ค่ะชาเขียวกาแฟเย็นหรือแม้แต่น้ำมะพร้าวใช้ได้หมดแล้วแต่การจับคู่นะคะ ตัวที่3ก็คือ Thicken up ก็คือการที่ทำให้สมูทตี้เนี่ยมีเนื้อที่เนียนแล้วก็ข้นมากขึ้นก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะที่รู้จักกันเยอะๆ peanut butter ช็อกโกแลตนูเทลล่าข้าวโอ๊ตหรือแม้แต่ถ้าคนที่ไม่ทานพวกของ dairy ก็จะเป็นเต้าหู้ก็ได้ค่ะหรือคิดอะไรไม่ออกน้ำแข็งก็สามารถทำให้มันข้นมากขึ้นนะคะสิ่งที่4ก็คือรสชาติค่ะเรียกว่า flavor นะคะหรือว่าจะเป็นน้ำผึ้งวานิลา cinnamon ได้หมดนะคะสุดท้ายค่ะก็คือการ power boost ค่ะเป็นสิ่งที่เรา add ไปเป็น something extra นะคะไม่ว่าจะเป็น flax seed จะเป็นจมูกข้าวสาลีหรือว่าจะเป็นวิตามินต่างๆเราก็ใส่เข้าไปได้อ๋อส่วนที่ thicken up นี่สามารถที่จะเป็นถั่วก็ได้วันนี้เรามี 2-3 เมนูมาให้ลองนะคะสำคัญที่สุดอย่างแรกเลยก็คือเครื่องปั่นอันนี้เราจะต้องเริ่มต้นที่ของเหลวก่อนเมนูแรกเนี่ยนะคะมันจะเป็นอะโวคาโดกับมะม่วง เอาละเรียบร้อยอย่างแรกนะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะเราจะใช้ราสเบอร์รี่ ครึ่งถ้วย เรียบร้อย โอเค เมนูสุดท้ายนะคะ คลาสสิกที่สุดเลยค่ะ สตรอเบอรี่บานาน่าเดี๋ยวเราจะเติม peanut butter เข้าไปนิดนึง อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายเราจะใส่ว้าวจมูกข้าวสาลีลงไปนิดนึงค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เมนูสมูทตี้นะคะ ถือว่าเป็นไอเดียละกันสำหรับการจับคู่นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ทำง่ายได้ประโยชน์ แล้วก็ทานแล้วรู้สึกสวยมากๆเลยค่ะ
ไหนแก้ว มีแก้วเดียวใช่ไหมมีสองแก้ว
เฮ้ย แกล้างขวดกระทิงแดงว่ะ
ฉันลืมเล่าจริงๆฉันไปหลายรายการแล้วฉันเพิ่งนึกได้ อ๋อไม่เป็นไรไปขี้ไปไปขี้ไป
ไปอึปะไปอึปะ
ไม่ช่วงแรกๆมีบ้าง
มีเสียงปูดปูดอ่ะ คืออะไรอ่ะ
มีรถถอยรถฉันเองแหละไม่มีใคร เสียงอย่างกับรถพยาบาล
Hashtag switch.